เอาละผมสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่ห้องผมเหมือนเดิมนะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเอ่อเปิดฝาเคสให้ดูกันนะผมเพราะมีคน request กันมานะฮะโอเคก็ลองมาดูกันนะนี่ อันนี้ก็ฝาเคสเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะมีติ๊กเกอร์เลเซอร์ติดด้วยนะฮะอืมโอเคเราจะมาดูข้างในกันบ้างว่ามันมีอะไร นะฮะมันมันก็เหมือนคอมทั่วไปอ่ะเออก็ไม่ได้มีอะไรมากแน่ ภายในมันก็เป็นรูปร่างดังนี้นะฮะซึ่งสีเคสนี่บาดใจเฉือนใจผมเหลือเกินเนี่ยสายไฟก็ด้านหลัง อือหือกูจะต่อได้ตอนแรกแม่งแบบดูดปืดปืดปืดเลยอะเพราะอะไรรู้ป่ะผมไม่ได้ผมปลั๊กปลั๊กของ power supply เนี่ยมันไม่ได้เป็นปลั๊กสามตาตอนแรกแล้วผมไปเปลี่ยนมาตอนนี้ก็เป็นสามตาเรียบร้อยแล้วไอ้เชนี่เนี่ยไอ้เชนี่เนี่ยระวังถ้าแม่งจับมากเดี๋ยวเครื่องดับครับสายมันรวมๆกันไม่รู้ว่ะเออช่างแม่ง โอเคครับเราจะมาดูข้างในอื้อหือจะจ่ายไปเลย <laughs> ไอตัวนี้เนี่ยนะฮะก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น เอ่อพัดลมเป่า ซี พี ยู เสริมที่ผมซื้อมานะฮะก็พันกว่าบาทเองนะผมกลัว ซี พี ยู มันร้อน นะปกติความจริง ซี พี ยู เนี่ยมันก็จะมีพัดลมมาของมันอยู่แล้วนะฮะนี่ผมชอบมันตรงที่ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ตรงใบพัดมันสีมันแบบมันวิงวิงอ่ะเออมัน bling bling ดีเออชอบนะฮะนี่ก็เป็นพัดลมระบายความร้อนปกติเมนบอร์ดเบลเลอร์เทอร์เลยนะฮะอ่าแล้วก็มีเนี่ย การ์ดจอครับผมนี่เลย นะฮะมีพัดลมสองตัวหมุนติ้วติ้วติ้วนะผมก็เท่ดีนะฮะแล้วก็มีนี่ power supply เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผมแล้วก็มีฮาร์ดดิสก์มีอะไรงงงงงงงนะไม่มีอะไรหรอกเคสผมก็ธรรมดามากนะฮะ แต่สีมันก็นะเฉือนๆเหลือเกินนะครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละมั้งแค่นี้แหละเออก็เพราะว่าเขา request ให้มาเปิดเคสให้ดูแค่นั้นแหละผมก็ก็เปิดเคสไงไม่ได้ให้ทำอะไรอื่นโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดูอีกทีแป๊บนึงก็ได้อะ อ่ะก็เป็นเงี้ยเป็นเงี้ยอ่ะ นี่ การ์ดจอใส่การ์ดจอสองตัวได้ด้วยแต่แม่งไม่เอาครับไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์ไอ้นี่ก็เป็นสายไอ้แล้วช่องเสียบ water cooling แต่ผมไม่ติดดีกว่าแม่งแพงครับ มันเกินงบ อ่าฮะเป็นดังนี้ดังนี้ดังนี้และดังนั้นและดังโน้นโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละไปแล้วครับบาย